โอ้มีบอสมี boss fight boss fight มาแล้ว นี่นี่หุ่นยนต์ดูดูดิดูดิหุ่นยนต์จี้สัส ดูดิแอนิเมชันโหดมาก Lawabux บริการขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server rate หก ขั้นต่ำ สิบเจ็ด บาท และยังรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น King Legacy Blox Fruits Anime Fighter Simulator All Star และยังรับเติมทอยโค้ดด้วยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม pariwat เองก็วันนี้นะฮะเราอยู่ใน map Friday Night Box นั่นเองนะ โอ้โหคิดถึงจัดไม่ได้กลับมาเล่น map นี้เลยนะก็อัปเดตก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็พวกท่าตัวละครเนี่ย ดูดิ โอ้มีเสียงเพลงด้วย ท่าตัวละครก็เพิ่มมาเยอะมากนะครับผมนะ แล้วก็ผมมีอ่า mod หนึ่งเว้ยที่ทุกคนอาจจะชอบมากใครที่ชอบแฮงนะ ผมแนะนำ mod นี้เลย นี่นี่ mod นี้เลยฮะ นี่ไอทิปตี้ครับ นี่ mod นี้เลยผมบอกเลยสุดมาก มีท่าของตัวละครเขาด้วยนะ โคตรชอบอะ่ะ เฮ้ย ตืดตืดตืด ฟังกินยังไม่เอาเพลงนี้เข้ามาเลยนะ Funkin' Friday อะแต่แบบนี้เอามาแล้วอะ โคตรเท่ โอ้ มีเสียงเซ็นเซอร์ด้วย จำได้ว่า mod นี้เนี่ยคำหยาบมันเยอะนะครับ Roblox เขาไม่ให้ผ่านเนาะ เลยเพลงมันต้องเซ็นเซอร์บ้างนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมมีเซ็นเซอร์ด้วยเห็นปะ <laughs> โอ้แย่แย่ เสียงเซ็นเซอร์สุด epic <laughs> ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว โอ้โอ้ท่อนรวมมา ปั๊มปั๊มปั๊ม นะจบแล้ว ทุกคนผมมี mod มาแนะนำทุกคนเว้ยผมบอกเลยทุกคนต้องชอบมันเพราะว่าแอนิเมชันเขาทำดีมาก อ่ะ search ตามผมเลยนะนี่เขียนไป edd นี่เจอเลยกดไป Insane ยากสุดไปเลย
Three, two, one, go!
mod คุ้นๆครับ ใครที่เคยเล่น mod นี้ก็น่าจะเดากันไม่ยาก ปะปะปาปะปาปาปะปะปา มาแล้วมาแล้วมีคนมีคนเดินออกมา โอ้เหลืออีกสองนาทีอะ ปั๊บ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  โอ้มีบอสมี boss fight boss fight มาแล้ว นี่นี่หุ่นยนต์ดูดูดิดูดิหุ่นยนต์จี้สุด ดูดิแอนิเมชันโหดมาก เป็น map แรกเลยนะที่ผมเห็นน่ะ โอ้ยทำไม background เป็นเงี้ยมองไม่ค่อยเห็นเลย เราต้องโฟกัสตลอดเวลานะเพราะว่าพื้นที่มันเป็นสีแดงเลยดูดิ โอ้ เอาวะ โอ้ยากยากมากมีจรวดด้วยครับมีใครเห็นจรวดบ้างเราต้องกดนะ ถ้าเราไม่กดเนี่ยอาจจะตายได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ต้องโฟกัสต้องโฟกัส อืมจะมาตอนไหนวะ ถ้าเรากดพลาดรอบเดียวคือแพ้เลยนะ เย้ โอ้บึ้ม เรียบร้อย พังไปเลย
I told you the harpoon gun would be useful.
เย้ ชนะอ่ะ โคตรเอา นี่ระดับ S ด้วยเป็นไงโธ่ มิดสี่ตัว <laughs> โคตรเยอะเลย มอดนี้ทุกคนก็ชอบเหมือนกัน ผมบอกเลย ทุกคนน่าจะชอบกันนะ ไงท่อนคุ้นๆป่ะ คุ้นไหมคุ้นไหม <laughs> คุ้นมาก คุ้นมาก ว้าว แม่ เพลงตำนานเลยนะเพลงนี้ ของพาไพรัต ตำนานมาก ตำนานมาก ตึ๊ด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  สมัยแบบ Undertale แบบบูมบูมมากเลยอะบูมแบบบูมจัดอะ ตึ๊ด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  เฮ้ยน่ารักดีอะเพลงอะนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนโจก็เล่นให้ดูคร่าวๆนะครับก็อัปเดตมันเยอะมากใครที่อยากเล่นนะครับก็ลองมาเล่นกันได้เนาะก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับลิงก์ map Friday Night Bloxxin นะครับผมถ้างั้นก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับเจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วหายตัว
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.